สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตรวจสอบปั๊มลม แบบสำรองไฟอัตโนมัตินะครับ CPA 100 นะครับ ว่าทำไมแบตเตอรี่ทำงาน แบบที่ทำงานได้ น้อยครับพอดี ปั๊มลมทำงานได้ระยะเวลาสั้นนะครับผม ตรงนี้ผมก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็มารื้อออกมา แล้วมาดูว่าแบตเตอรี่บวมนะครับผม บวมมากเลยนะครับตอนนี้ดูด้านบนนะครับ โก่งออกมาเลยครับ ช่องตรงกลางโก่งมาเลยนะครับ ครับนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ผมที่เราก็ซื้อแบตเตอรี่ตัวใหม่มาแล้วนะครับตอนนี้นะดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ว่าบวมกับไม่บวมนะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ผม เราก็ดูว่าโวลต์เท่ากันกระแสเท่ากันนะครับ ความกว้าง ความยาว ต้องเท่ากันครับ เพราะเราจะมาเดี๋ยวถ้ามันยาวกว่าเราก็หรือสูงกว่านะครับ เราก็จะมาใส่กับปั๊มลมไม่ได้นะครับ มันใส่ช่องของช่องไม่ได้นะครับ นี่นะครับช่องที่เราใส่แบตเตอรี่นะครับ ช่องรับใส่แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องดูขนาดด้วยนะครับ ของแบตให้มันเท่ากันนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ปั๊มลมแฮเรีย CPA 100 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็บัตรคีเข้าขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากกรณีที่แบตเตอรี่บวมนะครับ แล้วก็ เก็บประจุไฟฟ้าได้ไม่เยอะครับทำให้เราปั๊มลมใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็หมดลมแล้วนะครับ ก็ปั๊มแบตเตอรี่ก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ เราก็เลยทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ผมนี่ก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แฮเรีย CPA 100 แอมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม โอเคครับเรามาลองดูนะครับ ว่า แบตเตอรี่ทำงานไหมนะครับ ผม โอเคครับ ปั๊มทำงานแล้วนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยจากกรณีที่แบตเตอรี่บวมนะครับ โอเคครับผม